สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำเอ่อวิธีการโกง แอล พี โกงเงินแล้วก็โกงบ้านนะคะ ค่ะเรามาดูกันดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็กดไปที่ Play Store อุ้ย แล้วก็กดตรงค้นหานะคะ แล้วก็กดพิมพ์คำว่า ซี เอส ก็ได้ หรือว่าใครจะพิมพ์เต็มๆเลย แล้วก็กดไปที่นี้ เป็น โฟร์แชร์ นะคะ แล้วก็โหลดมาแล้ว แล้วก็กดเปิดเลย แล้วก็ค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า The Sim The Sim Free Play นะคะค่ะ แล้วก็กดค้นหา แล้วมันก็จะขึ้นไฟล์อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็น The Sim Free Play Mode เอ่อ เนี่ยนะ เวอร์ชันสอง สองจุดสองจุดหนึ่ง นะ แล้วก็กดที่ตัวสีเขียวๆนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด โอเค เราโหลดเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็เราจะมาดูกันนะว่ามันให้มาจริงหรือเปล่าอ่ะ แล้วพอโหลด The Sim เสร็จแล้วก็กดเปิด The Sim เลยมันจะโหลดนานหน่อยนะเนี่ยตัวเกมตัวนี้มันจะโหลดนานนะคะโอเค เข้ามาแล้ว นี่นะ เนี่ย สังเกตตรง แอล พี กับเงินดีๆนะคะ มันจะมีให้เยอะมากเลยนะ ดูนะ แล้วเขาก็จะมีเมืองต่างๆมาให้เลยนะคะ เป็นพวกคอน เออ เป็นพวก เออ ตึกอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีมาให้ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะให้บ้านมาสี่หลังนะคะ จะมีหลังนี้ หลังนี้ แล้วก็หลังนี้ แล้วก็หลังนี้นะคะ แล้วหลังข้างหลังนี่เราซื้อเองหมดเลยนะ หลังนอกจากนี้เราซื้อเองหมดเลย โอเค ก็แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการลง YouTube นะคะ